วันครบรอบนะครับที่รัก
หยุด เดี๋ยวนี้
คุณเป็นอะไรอ่ะ ทำไมคุณถึงไม่ตื่นเต้นอ่ะ วันนี้ ผมจะพาคุณไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารหรูด้วยนะ
ฉันบอกให้หุบปากไง
สวัสดีค่ะสามี
แบม มาได้ไงอ่ะ
นี่คุณแต่งงานแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่นิดหน่อย
ใช่นิดหน่อยหมายความว่าไงพูดมาสิ นี่ถ้าคุณแต่งงานแล้วเนี่ยคุณจะมาอยู่กับฉันอีกทำไม
นี่ จะพูดอะไรเนี่ยเกรงใจเด็กด้วยไม่ใช่มาทะเลาะกันต่อหน้าเด็กแบบนี้ ต้น เมื่อกี้บอกว่าหิวข้าวใช่ไหมเดี๋ยวไปดูในครัวกันดีกว่าปะ
คุณโกหกฉันทำไม
ไม่ใช่อย่างนั้น ผมก็แค่โกหกคุณนิดหน่อยเอง ผมกับเขาเนี่ยจะหย่ากันอยู่แล้ว
เหรอ
ผมรักคุณมากนะพลอย
เหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ช่วยพาเขาออกไปจากบ้านหลังนี้ด้วย
ผมก็อยากทำแบบนั้นแหละแต่ว่าผมรู้นิสัยเขาดีไงก็ เขาไม่ยอมออกไปง่ายๆหรอกอ่ะ
แล้ว คุณจะให้ฉันออกไปเหรอ
เออ คุณใจเย็นๆก่อนนะครับที่รักเดี๋ยวผมจัดการให้โอเคไหม
เออ ถ้างั้นก็รีบไปหย่าด้วย
ได้ เดี๋ยวเรื่องนี้ กระผมจะจัดการให้เอง ดอกไม้ น้องหมี
ว้าย
แบม ออกไปจากบ้านนี้ได้แล้ว
ไม่
งั้น เดี๋ยวผมมานะ เขาบอกว่าไม่
แล้วจะให้ฉันออกไปไง
งั้นแป๊บหนึ่งนะ แบม ผมบอกให้คุณออกไปจากบ้านนี้ได้แล้ว คุณจะทำให้มันซับซ้อนทำไมเนี่ย
ก็นี่มันบ้านของคุณ ฉันก็ต้องมีสิทธิ์อยู่เหมือนกันสิ ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้คุณกับเขานะใช้ชีวิตแบบมีความสุขหรอก
แบม แต่ว่าผมหมดรักคุณแล้วนะ ทำไมคุณถึงไม่ยอมปล่อยผมไปสักทีเนี่ยฮะ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงอะว่าเขาจะรักคุณจริง
ก็รักสิ เราสองคนรักกันไง เนี่ย
ได้ รักกันใช่ไหม งั้นก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดนี่เลย <laughs> ฉันฝากไปบอกมันด้วยนะ ว่าจะอยู่เงียบๆไม่ไปยุ่งกับมันหรอก
พลอย เขาไม่ยอมออกไปอ่ะ
โอ๊ย คุณนี่ไม่ได้เรื่องเลยอะ
อ๋อ ผมคิดออกแล้ว ถ้าเขามีแฟนใหม่เนี่ย เขาต้องออกไปจากที่นี่แน่นอน
สวัสดีครับคุณคนสวย
เออมาหาใครเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่า ผมได้ถูกว่าจ้างให้มาไดหญ้า แล้วก็ทำความสะอาดรอบบ้านเลยครับ
คนสวนอะไรเราเป็นบ้าเลยอะ ฮัลโหล
แบม วันนี้ผมกับพลอย มีธุระที่บริษัทนะ อาจจะกลับดึกหน่อยอ่ะ ถ้าคุณอยากทำอะไรเนี่ย ตามสบายเลยนะแบม
ได้สิ งั้นเดี๋ยว ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ คุณก็ตามสบายเลยค่ะ
ได้เลยครับ
เฮ้ย ทำได้ดีมากเลย ข้างนอกมีสระน้ำแล้วก็สายยางนะ จัดการแผ่นสองต่อได้เลย
ได้เลยครับ
เป็นว่าอะไรอ่ะ ไม่สบายหรือเปล่า
ผมสบายดีครับ
อ๋อ
เอ้า อะไรวะ หล่อขนาดนี้ไม่สนใจอีก
โอ๊ย ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ พอดีผมอยากจะถามว่า สายยางเนี่ย เก็บไว้ที่ไหนเหรอครับ
อ๋อ เก็บไว้แถวนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วหัวใจของผมเนี่ย เก็บไว้ที่คุณได้ไหมครับ
ได้สิอะ ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เขาสนใจนายบ้างปะวะ ถ้าสนใจเนี่ย เตรียมแผน3ได้เลยนะเว้ย ยังไงเนี่ย นายก็ต้องนอนกับเขาให้ได้เลย
เอ้าแต่ คุณจ้างผมมาเพื่ออยู่กับเขาไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ย คืองี้ ฉันกับภรรยาของฉันเนี่ย ไม่ได้รักกันแล้ว แต่ว่าเขาไม่ยอมปล่อยฉันสักที นี่แหละ จะเป็นวิธีเดียว ที่เขาเนี่ยจะออกไปจากชีวิตฉัน ช่วยกันหน่อยนะเว้ย
แต่ว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นอ่ะ ฉันเป็นคนจ้างนายมานะ ไป เออเฮ้ยมันพูดง่ายอย่างนี้หน่อย
ไม่ได้นะ ฉันจะคิดกับเขาแบบนี้ไม่ได้